นี่เรามาเจอ รอยใหม่ที่ด้วงแรด เจาะ เขามักจะเจาะตาม ซอกตามซอยอย่างเงี้ย แต่ดูพอผมเปิดน้ำ โชคดีที่เราเจอก่อน เนี่ยโชคดีที่เราเจอก่อนนะ ถ้าเราเจอทีหลัง หรือว่าอีก 3-4 วันถ้าไม่ได้เจอนะต้นนี้เรียบร้อยอีกนะครับ ทั้งที่ดูเลยต้นนี้ยาเต็มไปหมดเลยนะ ใครจะรบกับมันไหว รบกับมันไหวไหมเนี่ย <laughs> คือถ้าเรา พลาด 2-3 วันแค่นั้นแหละเนี่ยผมเดินมาแล้วก็มาเจอ ดูยาเต็มต้นเลยนะเนี่ย แล้วก็มาเจอรอยใหม่ๆเนี่ยกำลังเจาะสักพักหนึ่ง แต่ว่าเหมือนว่าเขาโดนยาด้วยแหละเขาจะเหมือนหมดแรง ด้วงแรด เอาเรื่องอยู่ โดนไปหลายต้นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยผมเพิ่งปลูกไปปกติแล้วเขาจะต้องต้นขนาดนี้นะครับ ถ้าเขาโต ถ้าไม่เจอด้วงแรดเนี่ยเขาจะต้องโตขนาดนี้นะสุดท้ายก็คือต้นตรงเนี้ยตุยไป หนึ่งต้นก็เอามาปลูกใหม่นะฮะต้นนี้ก็คือเอามาปลูกใหม่ ปลูกไปแล้วหนึ่งต้นตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นก็ปลูกใหม่เห็นไหมฮะ ถ้าเขาไม่ตุยไปเนี่ยต้นเขาจะต้องขนาดนี้แล้วเนี่ย ปีกว่าๆก็ ต้นขนาดนี้นะ เสียดายมากเลย อันนี้ก็เราก็เจอไปตอนที่เขากำลังกัดอยู่แต่ว่า ยัง กัดไม่ลึกนะครับ เราก็มาเจอก่อนเนี่ย นี่จะให้ดู ดูเลยครับได้ผลจริงๆ เห็นไหมฮะเนี่ยนอนตุยอยู่คนต้นน่ะ นอนตุยอยู่คนต้น กำลังจะตุย เห็นไหมฮะ กำลังจะตุยแต่ยังไม่ตุย ถามว่าเขาได้ผลไหมยาตัวนี้เขาได้ผลนะผมว่านะครับ ผมว่าเขาก็ได้ผลเหมือนกัน เพราะว่าผมเจอหลายตัวแล้วเนี่ยกำลังจะตุย ยาสีฟ้าเนี่ย ถ้าอยากรู้ว่ายาอะไรนะอันนี้ไม่ได้มาขายของนะแต่แบ่งปันให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูเนี่ยถ้าเผลอแป๊บเดียวเนี่ยถ้าเราไม่โรยยาเนี่ยเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราโรยยาไว้นะอย่างน้อยๆก็เห็นไหม หมดแรง ยังไม่ตุยนะแต่เกือบครับ ถ้าเราไม่โรยยาไปเนี่ยคงจะเรียบร้อยแน่นอนนะฮะ <laughs> ต้นนี้ก็คงจะไม่รอดอีกตามเคยนะครับ มันได้ผลแต่ว่าเราจะต้องโรยทุกๆ15วันผมว่านะ เพราะว่าถ้า ทุกๆ1เดือนนะคงไม่ได้ยามันจะน้อยไปหน่อยนะฮะเอาสักทุก15วันดีกว่า ฤทธิ์ยามันจะยังคงอยู่นะครับ ทุก15วันน่าจะโอเคกว่า ผมก็รดน้ำแบบนี้แหละก็รดมัน พอต้นมันยังเล็กเนาะก็รดมันเอาแค่ พอได้อยู่ เห็นไหมครับ ยามันก็ได้ผลแหละแต่ เราต้องใส่ทุก15วัน นะครับให้เขาอยู่ในต้น ไม่อย่างนั้นนะโหแถวเนี้ยผมมาด้วงระบาดเยอะมาก ผมปลูกไปตั้ง200ต้น แต่หลังจากนี้เองอ่ะคือก็บอกแล้วว่าถ้า ต้นไหนตุยไปก็ไม่เอามาปลูกใหม่ละก็คือ เอากล้วยมาลงแล้วก็ ขนุนบ้าง มะละกอบ้างอะไรบ้าง <laughs> นะฮะปลูกไป คือถ้าจะต้องบอกว่ายอมแพ้เขาแล้วแหละด้วงเนี่ย สู้เขาไม่ไหวหรอก ต้นโตๆใหม่ๆถ้าไม่ได้ดูวันสองวันเนี่ยโอ้โห มากัดกิน ของเราเรียบร้อยหมดเลยนะครับ มันเยอะมากมันระบาดจนเราน่าจะ คือถามว่ามีเวลาดูไหมผมก็มีเวลาดูแหละแต่ว่าก็คืออย่างที่ผมบอกเนาะคือ ถ้าสมมุติว่า เราจะมาดูเขาทั้งวันน่ะมันก็คงไม่ได้ ตัดไปตัดมาสายน้ำหายเลย ไปไหนวะเนี่ย สายน้ำหลุดเลย เวรกรรม อ๋อไม่ใช่อันนี้ไปสาย นี่นะผมก็โรยยาอย่างเงี้ยนะ เต็มโคนต้นมัน <laughs> เอาเท่าที่ไหวนะครับเหลือแค่ไหนเอาแค่นั้นนอกจากนั้นก็คือกล้วยบ้างขนุนบ้างมะละกอบ้าง ดูแลกันไป ไหวแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไม่ซีเรียสแล้วเมื่อก่อนผมซีเรียสมากเลยพอโดนกัดไปต้นหนึ่งเนี่ยโหผมนี่แทบจะบอกว่าจิตตกเลย เราอุตส่าห์ปลูกมาตั้ง นานมากนะฮะ ปลูกมาเป็นแรมปีอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายมาเจอเขา 2-3 วันเรียบร้อยเลยตุยเลยอย่างเงี้ย ปลูกต้นนี้ก็ปลูกใหม่ ต้นเล็กๆเนี่ยปลูกใหม่ถ้าผมไม่ได้ปลูกใหม่นะ ถ้าผมไม่ได้แซมไปนะต้นเล็กๆขนาดเนี้ย เขาจะต้องต้นขนาดนี้แหละ นะฮะ เนี่ยคือต้นที่ปลูกมาปีกว่าๆถ้าเราไม่ได้เอามาแซมปลูกใหม่ ต้นเขาก็จะใหญ่ประมาณนี้นะ เขาก็โอเคอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็จะหันมาเล่นกล้วย แล้วก็เอาน้ำรดบ้างอะไรบ้างใส่ปุ๋ยบ้างอะไรบ้างก็ว่างไปเพราะว่า จะหวังแต่มะพร้าวอย่างเดียวก็คงจะ รอดยากนะครับ มันค่อนข้าง จะได้ผลน้อย อีกอย่างหนึ่งน้ำท่าของผมมันก็ไม่ได้มากมายอะไรด้วยนะครับ ก็คิดว่า ปลูกเท่าที่ไหวนะครับแล้วปลูกเท่าที่เอาไหว ดูแลกันไปเท่าที่ไหว เดี๋ยวต้องเอายามา ลงไว้อีกนะฮะ เพราะถ้าเกิดเราไม่มียามาลงเนี่ย 2-3 วันเนี่ย ถ้าเราไม่อยู่ขึ้นมาเนี่ยยุ่งเลยเราจะไปเที่ยว <laughs> กลับมาเดี๋ยวเนี่ยอันนี้รอยของเก่านะเนี่ยโดนกัดไป ก็โชคดีที่ผมเดินดูก่อนนะครับ ถ้าผมไม่ได้เดินดูก่อนก็คงจะรอดยาก เพราะว่า2 วันของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขากัดเร็วมากกัดกิน2 วันนี้เขาเล่นจนแบบโอ้โห <laughs> ต้นแทบจะทะลุอ่ะพูดง่ายๆนะครับ เราต้องมานั่งแอบเดินดูทุกวันทุกวัน <laughs> เหนื่อย เนี่ยอย่างเงี้ย โดนกัดกินไปแล้วก็แตกยอดออกมาเป็นพญานาคอย่างเงี้ยก็ไม่โตแล้วนะฮะ ต้นเก่าโดนกินไป ทั้งที่ยาเต็มต้นนะ ก็ยังมีแอบแวะเวียนมา โฉบกินกันอยู่เรื่อย พูดแล้วก็เหนื่อยใจแต่ตัวด้วงแรด แต่ถ้าต้นใหญ่ๆเราก็จะมองง่ายแล้วเพราะว่าถ้าเขามีขี้ขุยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ เห็นรอยเขาง่าย ถึงบอกว่ายามันได้ผลแต่เราต้องโรยทุก15 วัน ต้องพยายามนะพยายามดูแลเขาแหละช่วง ต้นขนาดเนี้ยกำลังเนื้อหอมเลยแหละ <laughs> เนื้อหอมมากถ้าต้นขนาดนี้นะ 4-5 วันถ้าเราไม่ดูนี่โอ้มาละ กัดกินของเราเกลี้ยงเลย นะผมมีเวลาเดินดูเกือบทุกวันนะเนี่ย แล้วถ้าเกิดไม่มีเวลาเดินดูแล้วทำไงกัน ฮะ เก่าๆเห็นไหม ซากเก่าๆเขาเนี่ยนอนตุยอยู่เนี่ย โดนฤทธิ์ยา นอนตุยอยู่เนี่ยแสดงว่าโดนฤทธิ์ยา ก็ยังมีซากเก่าๆให้เห็น ถ้าใครอยากรู้ว่ายาอะไรก็ลองเข้าไปดูใน Facebook ของผมก็ได้กดเข้าไปในรูปโปรไฟล์แล้วก็ลองเลื่อนดูนะเพราะว่าผมโพสต์ไว้ในกลุ่มมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆว่าพูดง่ายๆว่าผมก็ ทำคลิปให้ดูบ้าง มาแบ่งปันกันนะครับไม่ได้มาโอ้อวดไม่ได้มาแนะนำขายของอะไรหรอกแต่ว่า คือ มาแบ่งปันกัน เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกมะพร้าวแบบผมแล้วก็ เจอปัญหาแบบผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องรู้ไว้เลยว่าเฮ้ยมันต้องดูเกือบทุกวันเว้ยมันต้องดูแลเกือบทุกวันเว้ยอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยนะครับ เหนื่อยนะ ถ้าคุณปลูกแล้วคุณไม่มีเวลาดูแลเนี่ยมันหมดเลยนะจะบอกให้ถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่บ้านคุณหรือว่าพื้นที่ในสวนคุณมันมีด้วงเนี่ยเหมือนกับของผมเนี่ย ก็ต้องบอกว่าแย่เลยแหละนะฮะถ้าคุณไม่ดูแลมันนะ ดังนั้นยาถ้ามียาอะไรดีๆก็โรยๆเข้าไว้นะครับมันช่วยได้นะ <laughs> ช่วยได้ในระดับหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคุณก็ต้องเดินเอานะฮะ จะไปลำพึงแต่ยาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าซื้อยาไหวเหรอยาถุงนึงตั้ง800กว่าบาท ซื้อไม่ไหวหรอก ยาด้วยเดินดูด้วยนะครับ <laughs> โอเคอ่ะสวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับมาแบ่งปันกัน เผื่อเพื่อนๆจะได้ ดูเป็นแนวทางไว้นะฮะว่าเฮ้ยในสวนเราเนี่ยเราก็ต้องเดินดูเกือบทุกวันนะถ้าเราไม่เดินดูบ่อยๆนะเรียบร้อยนะ จะไปปล่อยไว้แบบ ตามมีตามเกิดไม่ได้นะเชื่อผม ไม่น่าจะรอดนะครับถ้าปล่อยไว้ตามมีตามเกิดนะฮะไม่น่าจะรอด โอเคนะขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ ตอนนี้โตมากห่วงมากเลย พยายามหมั่นดูแลเขาดีๆ <laughs> แล้วก็ในสวนเนี่ยนะฮะตอนนี้เอากล้วยไปลงไว้ ปลูกไว้ก็เป็นร้อยต้นแหละ เนี่ยครับในสวนด้านใน กล้วยก็ยังเล็กๆอยู่ แรงนี้ก็ต้องวัดกันหน่อยแล้วนะฮะก็มีน้ำมีท่าก็ต้องดันใส่กันเข้าไปนะครับ ทำมาแล้วทำไงอะเนาะต้องสู้กันไป ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรเกินความพยายามของมนุษย์เราหรอกนะครับ ถ้าเราสู้สักอย่างเดี๋ยวเราต้องได้กินลูกมัน <laughs> เหลือแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับปลูกไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยข้างล่างนี่ก็จะเป็นพวกกล้วยต้นมะพร้าวนะฮะ สวยงาม เต็มพื้นที่นี่แหละ 5-6 ไร่อะไรเนี่ยประมาณนี้แหละ เต็มอ่ะ200กว่าต้นนะครับ <laughs> โอเคอ่ะเราไปกันต่อครับ